ส่วนสูงด้านบนเอาเบอร์หนึ่งเป็นแบบดูนะฮะ นี่จะให้ดูการวิธี mark การ mark เบอร์หนึ่งคือหมายความว่าส่วนสูงของศีรษะนี่จะอยู่ตรงนี้
ครับ
เราเอาเบอร์หนึ่งนี่ไถเข้าไปทีเดียวพอเลย
ครับ
นี่ไถอย่างนี้ให้มาเชื่อมกับขวัญนี่ ปึ๊บนี่ ไถอย่างนี้เลย นี่อันนี้เชื่อมกับขวัญ พอเชื่อมกับขวัญเสร็จแล้วมันจะเป็นทรงของมันเลยเห็นไหมครับ
ครับ
ทีนี้เราก็เริ่มไถด้านข้างดูนะฮะ สอนง่ายๆนิดเดียวไม่ถึง10 นาทีไม่ถึง5 นาทีนี่ดูวิธีไถเอาแบบส่วนสูงคือโหนกศีรษะด้านข้างเป็นแบบแล้วก็ตะแคงปัตเตอร์เลียนนี่ใส่เข้ากับโหนกศีรษะมันก็จะเป็นทรงนักเรียนแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
เป็นแล้วครับเนี่ยไปเชื่อมเข้าข้างบนก็เป็นแล้ว ทีนี้ก็เก็บให้เกลี้ยงตรงนี้หลับตาตัดก็ได้เนี่ยเพราะว่าใครก็ฝึกได้เนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างนี้เนี่ยไถเข้าไป พอเราได้แบบมันคือโหนกศีรษะขวัญโหนกศีรษะด้านซ้ายแค่นั้นเองครับ จบทรงนักเรียน อธิบายง่ายๆ ถ้าข้องใจทั้งข้องใจข้างหน้านะดูนะฮะ ถ้าข้องใจถามว่า ตาอ้อนข้างหน้ามันจะไม่เท่ากัน เอาเบอร์สองใส่เข้าไปกึบ แล้วทำให้ข้างหน้ามันเท่ากัน ยืนด้านหลังแขก
ครับ
แล้วจับหัวให้เสมอ แล้วจับฟันเบอร์สองไถขึ้นมาเลย
ครับ
ไถด้านหน้าเนี่ยไถขึ้นมา ไถมาหาเข้ามาหาตัวเราเนี่ย
ครับ
นี่ดึงด้านหน้าเข้ามาหาตัวเราเนี่ย แล้วว่าความยาวมันจะเท่ากันหรือไม่เท่ามันอยู่ที่เบอร์สองเป็นแบบ เห็นไหมครับ อยู่ที่เบอร์สอง ทีนี้ดีไม่ดีเราก็เอาหวีมาเก็บเอา เพราะเรามีหลักแล้ว เรามีวิธีแล้ว สอนง่ายๆ ผมสอนไม่ได้ยากเลยเห็นไหมครับ ทีนี้จบแล้วข้างหน้า จะเอาสวยหรือไม่สวยก็นี่เอาหวีมาเก็บ เชื่อมเข้าหากัน งัดหวีขึ้นนิดนึงอย่าไปให้หวีแนบลงมาข้างหน้านะตักข้างหน้าขึ้นไปแนบขึ้นไปหาข้างบน ในขณะที่ปัตเตอร์เลียนไถหวีก็เดินไปด้วย ขยับหวีโดยวิธีใช้นิ้วมือมาแตะหนัง เห็นไหมครับ ง่ายไหมง่ายไหม ถ้าทำไม่ได้ลองทำ ถ้าไม่ลองทำแล้วถามผม10 ทีผมก็บอก10 ทีเหมือนเดิม ผมไม่ได้บอกอย่างใหม่เลยนะ ผมก็บอกอย่างเงี้ย นี่ด้านนี้ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวจ่ายตังค์ผมให้เพื่อนจะ
ด้านนี้ก็เอาลูกแก้วเป็นแบบแล้วก็ไถ จากด้านหน้ามาหาลูกแก้วก็จบแล้วนะ จบแล้วนะเห็นไหมครับ ข้างหน้าก็เสร็จแล้ว อันนี้สอนตัดข้างหน้านะ ถ้าคล่องใจนะ ด้านขังด้านหลังด้านข้างใครก็ทำเป็น เพราะไม่ต้องใช้หวีใช้แบบอะไรเลยอาจารย์กันงาสอนยาก ไม่ใช่หรอกนี่สอนง่ายๆนิดเดียวข้างหน้าเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ครับตัดข้างบนให้เคลียร์ให้เคลียร์ก่อน
ตัดข้างบนให้เคลียร์โดยใช้หวีนี่งัดจากส่วนสูงด้านข้างขึ้น งัดจากส่วนสูงด้านบนขึ้น แล้วก็ด้านหลังก็แนบหวีเข้าไปตัดธรรมดาดูนะฮะเสร็จแล้วครับนี่ข้างหน้านี่ถ้าข้างหน้าเสร็จก็คือเสร็จ เหตุผล ก็คือ หมายความว่าเราต้องมามองกระจกด้วยดูนะฮะมองกระจกอย่างนี้ว่าชั้นแน่นซ้ายชั้นแน่นขวาเท่ากันหรือไม่แล้วก็เอาหวีไป เก็บเสร็จแล้วก็ไถทีนี้ดูนะฮะ
ฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ
ไอ้ ชั้นแน่นก็แปลว่าข้างขวาและข้างซ้ายนั่นแหละภาษาไทยเขาบอกอย่างนั้นแหละ มันไม่ได้บอกว่ามันเท่ากันหรือไม่ถ้ามันดังหนักดังเบามันก็แหว่งสูงแหว่งต่ำนั่นแหละครับภาษาทรงผม มันก็โล้นสั้นบ้างโล้นยาวบ้างข้างไม่เท่ากันนี่มันก็เรียกว่าไม่เสมอกันนะครับ
ไถเกลี้ยงอย่างเดียวเลยนะทีนี้
ครับไถเก่งอย่างเดียวทีนี้ข้างบนเสร็จแล้วนะครับนั่นถือว่าเสร็จแล้วทรงข้างบนนั่น
มันเกี่ยวกับศีรษะ
ฮะ
ไอ้นายแบบหรือเปล่าครับ
มันเกี่ยวอยู่เกี่ยวตรงที่ว่าเขาจะเจ็บมากเขาจะร้องเอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเอ้ยเจ็บมันแล้วแต่คนจะร้องนะครับ
ในแบบ
คนหัวแบนหัวกลมหัว
นั่นเห็นไหมครับเขาจะร้องอย่างนั้นถ้าเวลาเขาบอกว่าเจ็บ
ครับ ก็เกี่ยวกับทรงหัวคนด้วย
ครับเกี่ยวกับทรงหัวครับนั่น
ครับหัวคนบางคนกลมบางคนแบนบางคนเหลี่ยมบางคนแหลม
เห็นไหมครับ บางคนแบน นั่นเห็นไหมมันก็จะเข้าใจอย่างเช่นเดียวกัน
ครับ
เดี๋ยวนะน้ำปัตเตอร์เลียนที่นี่ปัญหามีอยู่ว่าถ้าเราตัดไป
ไปเล็กยิงใหญ่เลย
ปัตเตอร์เลียนไม่เดินใช้น้ำยาหยอดน้ำมันเขาเรียกน้ำมันหยอดหยอดอย่างนี้หยอดลงติ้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 งขาดน้ำมันไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ใจ
พอหยอดน้ำมันเสร็จแล้วมันก็จะตัดง่ายดูเห็นไหมครับ
จะลื่นเลยใช่ไหมครับ
มันจะลื่นเลยเห็นไหมทีนี้ถ้าแขก ไม่มันนั่งหลังค่อมเราก็จับมันยืดคอขึ้นมาแล้วก้มมาชนกับท้องเราเนี่ยแล้วก็ดึง
อ๋อนี่คือหลักการ
นี่เป็นเทคนิค
เทคนิคถ้าเจอเด็กๆนะจะตัดยากหน่อยนึง
นี่ดูนะครับ ถ้าเจอเด็กๆ เพราะถ้าเราทำแบบนี้เราจะบังคับเด็กได้
ยิ้มสินะ
เอาศีรษะมันชนกับท้อง แล้วเราก็ไถข้างหลังเห็นไหมครับ แล้วเด็กจะไม่ดิ้น แล้วก็หันเก้าอี้ให้ดู มานี่มานี่มานี่ พอหันศีรษะชนกับท้องเราจะตัดง่ายแล้วก็จะดึงปัตเตอร์เลียนเบาๆได้ แล้วก็บังคับได้หรือเด็กก็จะไม่ดิ้น ขอให้ศีรษะเด็กชนกับท้องเราเนี่ยถ้าตัวเล็กต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามีไม้รองเราก็เอาไม้รอง ให้สูงขึ้น
ถ้าเล็กมากเกินไปก็ต้องใช้ไม้รองเนาะ
ถ้ามันขนาดนี้เอาไม้รองมันก็สูงเกินไปจำเป็นต้องใช้สะดือเราเนี่ยคือถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็ใต้นมเอาบอกให้ เดี๋ยวจะว่ามันลามกก็ไม่ใช่เพราะว่าเอาความสะดวกของช่าง นี่คือ เฉยอยู่เฉยอยู่ไม่ต้องดิ้นนะนายนะทนเอานะเพราะว่าลุงก็ตาไม่ดีอาก็ตาไม่ดีแต่ตาเป็นผัวยายเหรอลุงว่าเด็กมันถามเราไอ้เราก็เลยหลวมตัวต่อไปไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนายตามันอายุมากยังว่าตุย ว่าเนาะ นี่ครับวิธีตัดทรงนักเรียนเห็นไหมครับเสร็จแล้วครับทางนั้นทางนี้ก็เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้ทีนี้เก็บรายละเอียดเลยครับ
เรียบร้อยแล้ว เก็บรายละเอียดครับแค่นี้แหละครับครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ขอเก็บรายละเอียด ครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและนายแบบรูปหล่อทั้งคู่นะครับผม
ครับ ทั้งคู่เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ